บริษัทฮาไม่จำกัดช่วงฮาโต้รุ่งตอนคนชอบชง
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ บริบูรณ์ ปกติเนี่ยเลิกงานก็ต้องต่างคนต่างแยกย้ายกลับนี่บริบูรณ์ชวนทัชชัยชวนพดุง
ใช่
มึงใคร
อาทิตย์ไง
อาทิตย์ไหนเนี่ย
รู้จักกันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ผู้บริหาร
นี่เอางี้ดีกว่าว่าแต่ว่า
มึงไม่เข้ามุกให้ครูเลย
ผู้บริหารนะผู้บริหาร
ผู้บริหาร
บริหารอะไร
บริหารเข้าออกของระบบยานพาหนะ
เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เป็นยามโบกรถนั่นแหละ วันนี้ดีกว่า
เฮียคงอึดอัดนานแล้ว
ได้ข่าวว่าทำงานเกี่ยวกับประดับยนต์เหรอ
อ๋อผมทำงานเกี่ยวกับประดับยนต์ครับ
อ๋อแสดงว่าขายพวกอุปกรณ์แต่งรถ
เออขายพวงมาลัยสี่แยก เนี่ยแล้วมึงก็ชอบอยู่คนเดียวใครก็ชอบมั้งเออมึงถามว่าคนอื่นเขาชอบไหมเนี่ย
ว่าแต่ว่าวันนี้คุณชวนผมมาทำไม
ที่ผมนะชวนทุกคนมานี้เพราะว่า อยากรู้จักกับสาวอยู่คนนึง อืมน่ารักมากแต่ว่า
ไม่กล้าจีบเหรอ
ใช่ไม่กล้าจีบน้องเขาน้องเขาน่ารักเออ
คุณเนี่ยต้องหา ทบทวนตัวเองแล้วก็ สะสมความกล้ามาเยอะฮะ
โทรศัพท์ใครโทร
ฮัลโหลเออ อ๋อได้สองใบเลยเหรอ
เฮ้ยลอตเตอรี่จดเลยลอตเตอรี่แน่เลย หวยเหรอ
เนี่ยมึงไปขโมยกระมังวัดมาอีกแล้ว เออโอเคโอเค เนี่ยมีใครก็ชอบไหมจะให้กูเล่นอะไรก็ เออเนี่ยมันเนี่ย
มันต้องมี
นี่มัน
เหรออ่ะไอเด็กโทรศัพท์
อ่าได้ได้
ไอ้
ฮัลโหล ใครโทรมา
ไม่มีอะไรก็วางสาย
อะไรเฮีย
รออยู่ น้ำก๋วยเตี๋ยวกูเย็นหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่
ฮัลโหล
เป็นปีเป็น
ได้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 อ่ะ
ฮัลโหล พูดเป็นเล่นนะ เฮ้ยสองตัว
เฮ้ย
หลวงพ่อให้หวยเหรอ
เตรียมซื้อเลยอาหารหมา
คนหรือกล้วยมึงเนี่ยหักมุกกูจังเลย
นี่ถ้าคุณไม่กล้าจีบผู้หญิงนะ
เออ
เดี๋ยวถ้าคุณเจอเขาเดี๋ยวพวกผมช่วย ช่วยกัน
ขอบใจมากพดุงทรงแสง
ผมอยากให้คุณถึงฝั่ง
อืม
โอเคนะ
ได้
อ่ะสวัสดีครับสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรดี
เส้นเล็กน้ำสองครับผม
อะไรนะ
เส้นเล็กน้ำสอง
เล็กน้ำสองโอ้โหสั่งซะเยอะเลยจำไม่ได้หรอกจดให้หน่อย เยอะไปเยอะไป
เส้นเล็กน้ำสองนะเฮีย
จดให้เฮียหน่อยเออ
เฮียคนจีนปะเนี่ย
คงจริง
อ๋ออย่างพัก
ผักก็หงายท้องกันสิวะ
ไม่ใช่ผักอย่างนี้
เออ
อ๋อตกอกตกใจหมดไง
ถั่วงอก
เตาแง่
ถั่วดำ
มึงไปฆ่าทำ
เอาถั่วเหลืองดิ
เรา มันถั่วเหลืองนี่จะได้เล่นแลกตาซอย
เอาเหรอ
ไม่ได้ถั่วดำหรือตอบไงอ่ะ
เออ
หนึ่งสอง
เจ็ด หนอซา
สามสี่
โง สี่สี่สี่โอ้ จูนไอ้เหี้ยนะ
เล่นจนพังหมดแล้ว
เออโอ้โหบีบแสลงเลย ตลกจริงจังเลยนะ
สิบสิบสิบ
จับจับจับ
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่เจ็ด
หนึ่งสี่หนึ่งสิบสิบสิบ
เจ็ดสี่เจ็ดจับจับจับ พอใจมึงหรือยัง กูขายของมาชวนเล่นตลกอยู่เนี่ย เล็กน้ำสองเดี๋ยวจัดให้
เล็กน้ำสอง
ภาคมาแน่นอน
ใช่
ไม่เคยคุยกับกู
เพราะว่าน้องผู้หญิงคนนี้เฮ้ย
อ้าว
นี่ไง
สวัสดีคร
ผู้หญิงคันนี้แหละ
บ อาตาก
ฉันแอบชอบ
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยชื่อตังเหมือนกันด้วย
เฮ้ย
ชื่อตั๊กเหมือนกันจะบอกนะว่านี่คือบุพการีอะ
เฮ้ยไม่ใช่ที่ไหนแล้วบุปการีมันคนละอย่างกันบุปการีมันแม่
เรื่องอาลีไม่ใช่แล้ว บุพเพสันนิวาสไม่บุพเพสันนิวาส
มันไม่ปากอีกอย่างหนึ่ง
อันนั้นคือแม่
โถคุณบ้าหรือเปล่า
บุพเพเขาเรียกบุพเพสันนิวาส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขัดลกมากเลยเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เอาใหม่เอาใหม่
ฟังไม่รู้เรื่องกันหมดเลย
อืม
เฮ้ยอย่าบอกเลยว่าน้องก็ชื่อตั๊กนี่ก็ชื่อตั๊กเฮ้ยบุพการี
ไม่ใช่
แล้ว
โอ้ตาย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 
นี่ ชื่อตังเหมือนกันด้วย
สวัสดีครับอาตากวันนี้จะกินก๋วยเตี๋ยวอะไรดี
เอาเส้นเล็กน้ำสองค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มันยากนะที่คนคนนึงจะมากินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำสองชามแล้วก็เหมือนกันแบบเนี้ยแล้วเราก็สั่งไปก่อนด้วย
เฮ้ยเส้นก็เยอะนะ
จะบอกว่านี่มันคือบุคโล
เฮ้ย โอ้ย
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
เพื่อนแต่ว่าฉันเองก็ไม่กล้าจะเข้าไปจีบน้องเขาว่า
นี่
ไม่กล้าว่ะเฮ้ยฮะ
จีบดิ
จีบเลย
จีบเลย
ไม่เอาว่ะเฮ้ยฉันฉันไม่กล้าว่ะเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ร้องเพลงก็ได้ร้องเพลงรักให้เขาหันมามอง
เออเหมือนเขานั่งรอเราอยู่แล้ว
เออนี่ไม่
นั่งรอเราจีบ
ผู้หญิงเนี่ยนี่เคยใช้ได้ผมมานะ นี่ผู้หญิงนั่งตรงนู้นแล้วอยู่ร้องเพลงรักขึ้นมาเพลงหนึ่งแล้วก็เดินบอกพี่ร้องเพลงเพราะจังเลยหนูชอบเพลงนี้มากเลยแล้วมาขอเบอร์เราเพลงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรักอ่ะ
ได้
ยืนขึ้นเลย
โอเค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  รักเมืองไทยชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทยเฮ้ย โดนใจเว้ยเพลงนี้
เกี่ยวอะไรกันเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลยเหรอวะ
รักผู้หญิงผู้ชายไม่ได้รักคนไทยเออ
บอกว่ารักสักกันนิดสักกันนิดนิดเต็มบิ
พอ เดี๋ยวเขาลิขสิทธิ์แบง
โอเค
ไปนี่ไปเดินไม่กี่พ่อ
ไม่เอาเฮ้ยฉันไม่กล้าเข้าไปจีบว่ะ
อะไร
บอสว่ะเออ
กลัวอะไร
เข้าไปคุยกับเขาสิกลัวเขามีแฟน
เอาดิ
เฮ้ยอย่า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 ผู้ชายมาผู้ชายมา
สวัสดีจ้าที่รัก รอนานไหมจ้า
ไม่นานเลยค่ะที่รักสั่งให้แล้วมานั่งเร็ว
ขอโทษด้วย วันนี้ลูกค้ามาดูหมอไพ่ยิปซีพี่เยอะมากเลย
เฮ้ยนี่แต่เขาเรียกที่รักกันอ่ะเพื่อนสมัยเนี้ย
แฟนกันหรือเปล่า
เรียกแบบเรียกให้มันสนุกสนานกับในบรรดาเพื่อนฝูงอะที่รักที่รัก
ใช่เลยมั้งพดุงเฮ้ยอย่างนี้
เฮ้ยคุณคุณดูสถานการณ์ก่อนอย่าเพิ่งวาง
ก่อนอื่นเขาต้องขอโทษตัวเองนะ
จับไม้จับมือกันด้วยเว้ย
เฮ้ยคุณผู้ชายครับคุณจับมือไม่ได้เกลียดน้องกันเหรอครับ
อ๋อผมไม่ถือตัวครับ
อันนี้หนูต้องพูดไหมคะ
ใช่เขาไม่เคยถือตัวเขาถือแต่ฟอยล์
เออเธอคบเขาเพราะหน้าตาไม่ได้หวังสมบัติเขาใช่ไหม
ไม่ได้หวังสมบัติเลยค่ะคนเลยหน้าอย่างกับงูเขียวนะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ทาตาสีเขียวจ้า
อ๋อละค่ะค่ะ
เหมือนมาก
มีมีปัญหาอะไรหรือเปล่ามีใครมาแซวมาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ
ถ้ามีอะไรบอกนะชั่วโมงนี้ร่างกายต้องการประทะ
เออคุณครับแล้วสรุปว่าคือเขาเป็นแฟน ของคุณหรือเปล่าฮะ
แฟนค่ะ
เฮ้ยแฟน
พูดให้หึงพูดให้หึงคือแบบแผนซ้อนแผนไงแฟนค่ะจะได้แบบมาจีบอะไรเงี้ยมาจีบมันเป็นที่สามแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็เลิกกันไปแล้วก็ได้คบกันเขาคิดอย่างนี้อยู่
เป็นแฟนจริงๆด้วยเฮ้ย
เออ
ไอ้บ้า
ไอ้บ้า
นี่นั่งนี่นั่งนี่มาแล้วนั่งลง
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ ดูบทบ้างดูบทดูบทว่าตัวเนี้ยใครเล่นฮะกูต้องเล่น ถ้าเห็นหน้ากูเล่นถ้าเห็นหลังเองเล่นเองแค่ stand-in นี่เข้าห้องน้ำนิดเดียวเผลอนิดเดียวชุดมาใส่บ้าเปล่าอ่านบทด้วย
ก็เขาหาพี่ไม่เจอเขาเห็นผมอ่ะเหมาะกับน้องเขาก็เลยเอาผมมาเล่น
ยังไงข้าต้องเล่นเองก็มาเรียกข้าสิ
โทษนะฮะ อันนี้คือตัวจริง
ตัวจริงครับ
อันนี้
stand-in ครับ
ว่าไม่แตกต่าง
พวกเราเซ็งเซ็งเซ็ง มันมันมันพวกเรามันมันมัน เซ็งที่สุดก็มัน